เคลื่อนไหวแล้ว ต้องบอกว่าล่าสุดนาฟหลานสาวนางเอกดังอย่างแพท ณปภาก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังเบนซ์เรซซิ่งปล่อยตัวเย็นนี้ จากกรณีที่แม่เบนซ์เรซซิ่ง นั้นได้ประสานแพท ณปภาน้องเรซซิ่งเพื่อรับเบนซ์เรซซิ่งหน้าเรือนจำคลองเปรมเย็นนี้ หลังศาลยกฟ้องคดีสมคบคิดค้ายาเสพติดแต่ติดคดีฟอกเงินครบสามปีสี่เดือน ด้านนางสาวสุพรเพ็ญวโรเจริญเดชมารดาของเบนซ์เรซซิ่ง นั้นตื้นตันใจพูดไม่ออกเมื่อได้ยินคำพิพากษาลูกชายเข้าพบอดพร้อมร่ำไห้หลังต่อสู้อย่างทรมานยาวนานกว่า หก ปีวันนี้ถือว่าเป็นการปลดปล่อยโดยแพทและลูกชายจะไปรับตัวเบนซ์เรซซิ่งที่เรือนจำกลางคลองเปรม ซึ่งทั้งสองก็ได้ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวเบนซ์ ส่วนเหตุผลที่ศาลปล่อยตัวเป็นเบนซ์เรซซิ่งนั้นเนื่องจากลูกชายของตนถูกพิพากษาจำคุกคดีฟอกเงินอัตราโทษจำคุกสามปีสี่เดือนแต่ขณะนี้เกินระยะเวลาในการรับโทษจึงทำให้กรมราชทัณฑ์ต้องปล่อยตัว เบนซ์เรซซิ่งในเย็นนี้ส่วนคดีสมคบคิดค้ายาเสพติดในชั้นฎีกาศาลพิพากษายกฟ้องเนื่องจากพยานหลักฐานไม่เพียงพอและยังมีข้อสงสัยว่าจำเลยที่หนึ่งกระทำความผิดตามฟ้องจริงหรือไม่จึงยกประโยชน์ให้จำเลย ต้องบอกว่าล่าสุดนาฟหลานสาวนางเอกดังอย่างแพท ณปภาก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังเบนซ์เรซซิ่งปล่อยตัวเย็นนี้โดยเธอนั้นได้โพสต์ภาพวันแต่งงานเบนซ์เรซซิ่งพร้อมระบุข้อความว่าฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างมากมาย